คุณเข้าใจไหมครับว่า สิ่งที่คนเป็นเมียสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของผัวออกมา นี่ขนาดตัวผัวอยู่ข้างใน ผัวคนที่เป็นจำเลยอยู่บ้านหลังที่สองข้างในยังมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้ ทุกท่านก็ดูดิยังมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้ ยังคงมีคนออกมาพ่นน้ำลายแทนจำเลย ไม่สลดใช้คำนี้ก็ได้ครับพี่ นะครับ ทุกท่านครับมีคนออกมาให้ข่าว ได้7 วันเหมือนได้สัก7 ขวบดูขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลชวี เนี่ยมึงดูสุดสาครไหม ได้7 เดือนเหมือนได้สัก7 ขวบ ดูขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลชวี <laughs> นะมึงเข้าไป7 วันแค่เนี้ยมึงขาวอวบอ้วนท้วนเลยเหรอครับ มึงเข้าไปในนั้น7 วัน 8 วัน มีคนออกมาบอกว่า พระเอกเนี่ยเขาขาวอวบหล่อเลยนะ มันไส้ <laughs> นะ เฮ้ย เรือนจำไม่ใช่เรือนรับรอง นะ การที่มึงพยายามที่จะสร้างภาพว่าจำเลยสบายสบาย ถูกขังก็อยู่กันไป อยู่กันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย มึงอยู่ในเรือนจำมึงบอกว่ามึงสบายสบาย มึงอยู่ในเรือนจำมึงบอกว่าดูขาวอวบอ้วนท้วน เฮ้ย ขอร้องเถอะหุบปากได้ไหม ให้ทนายความเขาทำงานไปได้ไหม ให้ทนายความชุดใหม่ที่มึงจะสู้ในชั้นฎีกามึงจะตุยหรือจะตลอดชีวิตเนี่ยให้เขาทำงานไป แต่การที่มึงยังออกมาพร่ำพร่ำพร่ำมึงจึงไม่ได้ประกันตัว กูจะบอกมึงให้กูปาทูดิครับ มึงออกมารายงานข่าวเยอะๆมึงเยี่ยมครั้งหนึ่งเรามาพูดกันพวกผมจะได้มีเรื่องพูดทุกครั้ง สนุกดีครับพี่น้อง มึงเยี่ยมเดือนละครั้งกูก็มีเรื่องพูดเดือนละครั้งเอาสิ ไม่สำนึกสำเนียกอะไรเลยครับคุณกิ๊ก นะฮะ บอกตรงๆเลยนะ กูไม่เชื่อมึงหรอกอยู่ในนั้นสบายเอาพูดตรงๆ นะฮะ มึงจะบอกว่าตรงนั้นเป็นบ้านหลังที่สองเป็นเรือนรับรองมึงอยู่ในนั้นแล้วมึงสบาย เขาเรียกอะไร มีความสุขขาวอวบอ้วนโอ้โห มึงช่างพูดอ่ะ ถ้างั้นก็อยู่นานๆครับ อยู่ไปตลอด26 ปี ก็ในเมื่ออยู่ข้างนอกมันลำบากฉาบปูนออกเหล็กปูกระเบื้องสร้างห้องส้วมไม่เสร็จสักที อยู่ข้างในแล้วขาวอวบอ้วนท้วนมึงไม่ต้องออกมา อย่าออกมา จริงๆแล้วคนที่ไปเยี่ยมต้องมีวิจารณญาณ บางอย่างต้องหุบปาก เพราะการที่มึงมาพร่ำพร่ำพร่ำเนี่ยนะ มึงไม่มีทางได้ประกันฎีกากูฟังเลยอย่างนี้เลย ผมให้ความเห็นอย่างนี้เลย เฮ้ยมันไม่สำนึกนี่หว่า มันบอกว่าอยู่ข้างในแล้วขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลชวีมึงดูสุดสาครมากเกินไปป่ะเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ความเคลื่อนไหวของจำเลยในชั้นฎีกาเนี่ยจริงๆมันต้องหุบปากต้องเงียบๆต้องไม่ให้ฝ่ายนู้นเขารู้ว่าเราจะคุยอะไรกันทนายจะทำอะไรกันเราจะไปวันไหนไปเงียบๆเสร็จแล้วค่อยมาแถลง อันนี้พวกมึงยังประกันตัวยังไม่ได้เลยแต่มึงมาให้ข่าวว่าอุ้ยไม่ต้องห่วงนะ FC คุณแม่ทั้งหลายพระเอกของเราอ้วนท้วนขาอวบ ผิวนี่ผ่องเชียวอยู่ในเรือนจำนี่ผ่องเชียว กูไม่ได้ล้อชื่อพ่อมึงนะ กูใช้คำพูดเป็นกริยานะ กูจะบอกมึงให้โอ้ยผ่องเลยไม่ต้องห่วงนะครับแม่แม่ขาแม่แม่มีหน้าที่อย่างเดียวนะคะสนับสนุนอย่างเดียว นี่มีหมอดูมาทำนายนะจะมีผู้หญิงมาช่วยโอ้โหหมอดูคนนี้ จะมีผู้หญิงมาช่วยหมอดูครับ นะครับใจเย็นๆเถอะครับเชื่อผมเถอะครับ เมื่อวานนี้ฟังคำพูดของพี่โบแล้วเนี่ยไม้คม อะไรเขาเรียกไม้ข่มเหงที่มันล้มที่เอาคลิปวิดีโอมาให้ดู ไอ้ไม้ข่มเหงเนี่ยมันล้มแหละต่อหน้าคนที่ไปยืนสะกด อิติปิโสภควารังสมาสมไม้ข่มเหงล้มครับ เฮ้ยคาถามึงไม่ขลังจริงนี่วะ มันมีภาพที่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าโรงครับแล้วอยู่ดีไม้ข่มเหงหล่น แล้วก็มาออกอากาศให้การว่าวิญญาณของเด็กไม่ยอมจะเอาคนคนนั้นไปอยู่ด้วย มึงจำคำพูดกูไว้นะวิญญาณเด็กต้องการเอาจำเลยไปอยู่ด้วยหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เพราะเขาคิดถึงเขาฝากมาบอกกูในฝันเมื่อวานนี้บอกคิดถึง คิดถึงลุงจังเลย หนูเหงา ลุงไปอยู่กับหนูนะ นั่น เพราะฉะนั้นชั้นฎีกามึงมีแนวทางอยู่สองอันคือตลอดชีวิตหรือตุย วิญญาณของเด็กมาเข้าฝันผมเมื่อคืนครับ ลุงสมเกียรติลุงทนาย ช่วยฝากไปบอกด้วยนะว่าหนูเหงาหนูคิดถึงลุง กูฝันจริงๆ เมื่อคืนนี้กูนอนกระสับกระส่าย นะครับ เอาดีๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงพูดออกมาในการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่แม่งไปเอาเรื่องในคุกออกมาพูด มึงอยู่ยากนะกูจะบอกให้ มึงเอาเรื่องในคุกออกมาพูดเนี่ยมึงอยู่ยากเด้อ ลำบากเด้อ อ๋อมึงบอกว่าอยู่ในคุกนี่แม่งสบายดีขาอวบอ้วนนะครับ ขาอวบอ้วนสบายดีไม่ต้องห่วงนะเอามันก็อยู่นานๆฎีกาศาลฎีกาก็บอกก็ดีแล้วถ้าอยู่ไม่ลำบากก็อยู่ไปก่อน สัก2 ปีแล้วค่อยมาฟังคำพิพากษา มันต้องตายตามน้องไปโอ้โหพี่เอ้ยอย่าพูดคำนี้เลยพี่คนลึกลับ นะครับ เพียงแต่เมื่อคืนนี้ผมมีเขาเข้าฝันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเลย ลุงทนาย ฝากบอกเขาด้วยนะว่ามาอยู่กับหนูนะหนูคิดถึง เฮ้ย นะ หลานคิดถึงลุงคนหนึ่งว่ะ น้องไม่ให้อภัยน้องไม่ยอม นะครับจะยอมได้ยังไงอ่ะทุกท่าน เสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน เสียชีวิตก่อนวัยอันควรต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ที่รัก ครอบครัวที่อันเป็นที่รัก ไม่มีอนาคตที่สดใส ไม่มีโอกาสได้ลืมตามาดูโลกนานๆแล้วอยู่ดีๆแค่มึงไปยืนหลับตาแล้วก็บอกว่าให้อภัยเหรอ วันนี้ศาลฎีกานะครับผมให้ตรงนี้เลยว่า ให้ตรงนี้เลยนะว่า ไม่ตุยก็ตลอดชีวิต จริงๆนะ เรือนจำไม่ได้บ้านไม่ใช่บ้านของพวกมึงที่มึงจะไปแอบอ้างว่าอยู่แล้วสุขสบาย ช่างกล้าคิดเนาะ อยู่แล้วสุขสบาย นะครับมีแต่คนแม่งเขาอยากออกมานะครับเดี๋ยวเอาไว้เรื่องคุณอนามัยเดี๋ยวค่อยพูดตอนท้ายๆครับเดี๋ยวค่อยตอบเรื่องคุณอนามัยท้ายๆเตือนผมด้วยกันละกัน นะ คือเรื่องนี้นี่ครับผมบอกได้เลยว่ามีผลกระทบต่อการยื่นประกันตัวแน่นอน มีผลกระทบต่อการยื่นประกันตัวและมีผลกระทบต่อชั้นฎีกาแน่นอนครับ นะ การที่ครอบครัวเอาข่าวด้านในออกมาคล้ายๆเหมือนจะเป็นปากแทนนะทุกท่านเข้าใจความหมายไหม คือจำเลยไม่ได้พูดเองโดยตรงแต่มีคนรอบข้างคนใกล้ชิดออกมาเป็นปากเป็นเสียงแทนในการพูดด้านนอก แสดงว่ายังไม่สำนึกสำเนียกที่จะสงบปากสงบคำยังคงที่จะสื่อสารกับคน นะครับ อะไรท่านวอวะ ท่านวอมาจากไหนอะไรเนี่ยเดี๋ยววอไหนอะนะ ท่านวอวิทยุใช่ไหม คุณเพชร หมายถึงเป็นวิทยุใช่ไหม คือไอตัวเมียทำตัวเป็นวอเป็นวิทยุให้ นะ เป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์กูก็ไม่รู้ว่านักกฎหมายหรือทีมงานทนายมึงได้สอนมึงไว้ว่าอย่า คาบข่าวออกมามันไม่ดี นะครับ นะคุณหมี มีเพื่อนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ป้าไลบอกใครทำให้ลุงไม่ผ่านป้าจะเปลี่ยนทนายป้าเชื่อลุงติดไม่นานฟังแล้วตลกมีทนาย ล้านคนก็เปลี่ยน นะครับกูจะบอกมึงให้นะ มึงเปลี่ยนชุดทนายก็ไม่มีผล ไม่ใช่ว่าอะไรเลย เพราะว่าข้อเท็จจริงมันผูกคอ คุณไปฟังพี่เดย์เขาพูดสิ ถ้าทนายชนะคดีนี้ได้แม่งโคตรต้องโคตรโคตระเก่งอ่ะ มันไม่มีทางจะชนะได้ง่ายๆโอกาสผมให้ไปแล้วประมาณ 10% อ่ะตอนนี้วันนี้กูลดเหลือ 5% กูจะลดลงเรื่อยๆ ตราบใดที่มึงออกมาแถลงข่าวตลอดเวลากูจะลดลงไปเรื่อยๆ นะ ทุกท่านครับชั้นต้นผูกคอปัดเรื่องความสงสัยออกไปแล้ว มึงไม่สงสัยเหรอว่าขณะมึงอ้างว่ามีเหตุสงสัยทำไมชั้นต้นก็ไม่สงสัย ชั้นอุทธรณ์ตัดความสงสัยยกประโยชน์จำเลยทิ้งไปแล้ว มึงไม่สงสัยเหรอว่าทำไมมึงสู้มาขนาดนี้ มีความเห็นอธิบดีแทงความเห็นไว้ทำไมเขายังไม่สนใจมึง เพราะเขาเชื่อพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ เขาเห็นพฤติกรรมพฤติการของจำเลยเนี่ยเขาฟันธงไว้ในใจแต่เขาไม่พูดศาลเนี่ยเขาไม่พูดศาลเขาก็ดูสื่อสารมวลชน ก็ผมยืนยันคำเดิมอ่ะทุกท่าน มึงลองตอบกูหน่อยสิ การที่มึงตีโพยตีพายร้องไห้ว่าคนร้ายเป็นชายอายุ30กว่าลองทรงอยู่ในหมู่บ้าน นะครับเพิ่งหนีลงไปสกัดจับได้แล้วเนี่ยมึงรู้ได้ยังไง ผมฝากไปถึงไอ้ตัวเมียด้วยนะ ผมฝากไปถึงไอ้ตัวเมียด้วยไอ้เมียจำเลยอ่ะ ผัวมึงรู้ขนาดนี้ว่ามีคนเอาหลานมึงไปขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่แจ้งความ ทำไมมึงไม่ไปบอกเลยเนี่ยไอ้สมเกียรติ ไปจับไอ้สมเกียรติมาเค้นว่ามันเอาหลานผมไปไว้ไหนทำไมมึงไม่แจ้ง มึงรู้รูปพรรณสันฐานขนาดนั้น อย่างน้อยๆต้องมี2 ล้านครับ คุณบรรท้ายครับ อย่างน้อยต้องมี2 ล้าน นะเอาเชื่อผมดิ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันต้องตั้ง war room นะครับคือหมายถึงว่าต้องมีคณะทำงานมาช่วยกันอ่านแต่ละประเด็นแต่ละประเด็น คือคนเดียวอ่านเป็นพันๆหน้าไม่ไหวครับ นะคุณณพรสวัสดีครับผมก็รักคุณครับ <laughs> นะ เมื่อคืนผมนอนอิ่มมากนอนเร็วมากนอน แบบเต็มที่นอนหลับเป็นตายเลยครับแล้วเมื่อคืนก็มีเด็กคนนึงมาเข้าฝันลุงทนาย ลุงทนาย ฝากบอกไปบอกลุงหนูด้วยนะลุงคนนั้นน่ะ ว่าหนูคิดถึง หนูอยากเอาลุงไปอยู่ด้วย นะครับหนูคิดถึงลุงคนนั้นมากเลย ฝากบอกลุงคนนั้นด้วยนะว่าหนูอยากให้ลุงไปอยู่ด้วย <laughs> คุณสมเกียรติเมียพาสวยคุณรถครับ คุณรถครับต้องเพิ่มก็เมียจำเลยนะครับ คุณรถนะครับคุณรถนะฮะคุณรถอย่าเว้นวรรคนะครับ <laughs> คุณสมเกียรติคะสวัสดีค่ะคุณสมเกียรติเมียพาสวย นะคุณรถเติมก็เมียจำเลยด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าคุณสมเกียรติเมียพาสวยเมียผมพาไปเจริญครับคุณรถ <laughs> นะอนุนิตสวัสดีนะฮะเมื่อเช้าผมไปเดินออกกำลังกายที่หนองอะไรเขาเรียกว่า บึงแก่นนคร นะครับ จริงๆ วันนี้ตัวเมียของจำเลยเนี่ยจะพาจำเลยติดนานๆหรือเปล่าผมไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือการอีกาคาบข่าวออกมาจากข้างในเอามาพูดข้างนอกมีผลแน่นอน การที่มีอีกานะครับตัวหนึ่งไปคาบข่าวข้างในคือข้างในอยากพูดอะไรก็ฝากข่าวสารออกมามาพูดข้างนอก ซ่อมส้วมยังไม่เสร็จมึงจะห่วงหาพระแสงของเงามึงเหรอ วันนี้มึงจะสร้างส้วมไม่เสร็จนะมึงต้องฝากข่าวออกมาเชียวเหรอ จริงไหมทุกท่านมันไม่มีประโยชน์ มึงจะสร้างส้วมไม่โคตรตะละแม่โคตรตะละพ่อมาอยู่มาเที่ยวมาขี้เหรอไงไม่มีประโยชน์ ห่วงตัวเองไปทำสมาธิ อยู่ในเรือนจำก็สามารถแผ่ส่วนกุศลได้ สวดมนต์เจริญกรรมฐานได้วิปัสสนาได้อย่าไปทำตัวกลางข้างในเดี๋ยวโดนตีน อย่าไปกลางอย่าไปคิดว่าผมนี่เคยเป็นหัวหน้าคนเคยบัญชาการคนยูทูบเบอร์เยอะแยะหมดอย่าไปทำตัวอย่างนั้น ไปสงบจิตสงบใจ นะครับ เรือนจำไม่ใช่เรือนรับรอง มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เรือนจำไม่ใช่เรือนรับรอง นะครับ เอาดีๆ นะอีกาตัวหนึ่ง คาบข่าวออกมาพูดเดี๋ยวเดือนนี้เข้าไปทำไมคาบข่าวมาพูดอีก มึงพูดอย่างเงี้ยมึงต่อไปมึงก็ไม่ได้ประกันกูรับรองได้ฉันอีกาเอ้าก็อยู่สบายแล้วนี่เนาะ ดูขาอวบอ้วนเนาะ ไม่ต้องลำบากตากตำเนาะ ไม่ต้องปีนออกเหล็กฉาบปูนปูกระเบื้องหรือดูดห้องส้วม ก็ดีนี่แล้วออกมาทำไมอ่ะ อยู่ไปเลยถ้าอยู่แล้วสบายไม่ต้องดิ้นรนเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานกินดีกว่า ก็ในเมื่อตัวเมียบอกว่าอยู่ข้างในสบายดีไงอวบอ้วนท้วน เหมือนกับบทกลอนในเรื่องสุดสาครเลย ได้7 วันเหมือนได้สัก7 ขวบ ดูขาอวบอ้วนท้วนเป็นนวลชวี ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ นะฮะนี่แหละครับเขาเรียกว่าหาคอนเทนต์ เขาเรียกว่าปากอยู่ไม่สุขหาคอนเทนต์คือถ้าไม่พูดอย่างนี้ก็ไม่มียอดวิวก็เลยต้องเอาเรื่องของคนข้างในมาพูดไม่ดีแล้วกูจะบอกมึงให้นะไอ้เรื่อง26องศาและ26ปีเนี่ย แม่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ผมบอกกันเลยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ นี่ปู่เดือนชัยมาแล้วครับ อ๋อลุงเดือนชัยตาเดือนชัยหรือปู่เดือนชัยมาแล้วครับวันนี้เทหมดหน้าตัก26มึงได้ออกมาแล้วมึงฮาเลยนะงวดนี้ นี่ปู่เดือนชัยมาแล้วนะครับทุกท่านเชื่อผมไหม ปู่เดือนชัยนี่เกาะกระแสเหมือนกันนะ คือเขาบอกแล้วว่าลุงคนหนึ่งต้องโดนแน่ๆแล้วพอ26กับ26องศาปู่เดือนชัยใบ้ทันทีเลยครับ งวดนี้นะลูก งวดนี้ลูกอย่าลืมนะเทหมดหน้าตักมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีลูกมีเมียเอาไปจำนองให้หมดแล้วเอาเงินเทเลขนี้นะลูกนะเดี๋ยวปู่จะใบ้ให้นะ <laughs> นะโอ้โห นะครับผมผ่านมาแล้วครั้ง ให้มันหนักมากคืออะไรครับเอาพิมพ์ใหม่พี่พิมพ์ใหม่ วันนี้ถ้าเกิดอยู่ข้างในแล้วสบาย ดูขาวอวบอ้วนท้วนไม่ต้องประกัน ถือซะว่าเราไปอบอุ่นอะไรไปพักผ่อนร่างกายไม่ต้องมาออกเหล็ก ไม่ต้องมาออกเหล็กไม่ต้องมาฉาบปูนไม่ต้องมาดูดซ่วม ออกมาแล้วจะได้ออกมาเป็นดาราเซเลบทันทีเลยโอ้ออกมาฉันหล่อ อะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่มีทางครับคุณชยาดาถ้าได้ก็จริงๆก็คงต้องเป็นเหตุผลที่พอสมควรจริงๆถึงจะได้ประกันตัว จะยื่นขอประกันตัวยื่นตอนไหนก็ได้ยื่นกี่ครั้งกี่ร้อยครั้งก็ได้ครับอยู่ที่ศาลฎีกาแต่ผมภาวนานะครับผมภาวนาขอให้ศาลฎีกาอย่าอนุญาตนะครับ ผมภาวนานะครับ ผมภาวนาส่งกระแสจิตไปให้ศาลฎีกาอย่าอนุญาตนะครับเพราะว่าขนาดเจ้าตัวอยู่ข้างในข้างนอกยังวุ่นวายชิบหายเลยครับ